อืม
อ่ะไปที่แฟนเลยกันเลย
แปดนาทีเที่ยง
ดีกว่า
แปด
สวัสดีค่ะ
นาทีบ่าย
อ่ะ
อยู่กับเรานะคะ
นะ
บายย้อย
โยอ่ะ
ในช่อง
อ้าวก็ว่าแปดนาทีเที่ยงเนาะ
เออเลขแปด
เดี๋ยวไปนาที
ครอบครัว
นาที
เที่ยง
ตัวกลมครอบครัวช้างแล้วก็
ไปทำเที่ยง
แปดนาทีบาย
พาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมือง
เออก็ไปแปดนาทีไปเราไปแปดนาทีเที่ยงเนาะ
แปดนาทีบาย
เนาะ
เออ
อืม
<laughs> อะ ไรสอน ทำไมทำหน้าหลานลอย <laughs> หน้าดำ
โดนยึดโดนยึดวันนี้จะจะ
ฮะ อะไรนะ
วันนี้จะโดนยึดของ
ตอนนี้จะโดนยึด เออจะโดนจะโดนยึดลูกชาย
เอาไปเลยครับ มีแต่คนอะไรเอาไปช่วยดูแลกันหมดแล้ว
เออ
เราจะสบายต่อไปเราจะได้
เราจะไฟ
ตามสัญญา
นอนกินนั่งกิน
วันนี้เรามีนี่ค่ะควาน
มันตอนนี้มันล้นมือแล้วใช่ไหม
อืม
ควานกิติมศักดิ์ได้เนี่ยพี่กุ้งเขาบอ
ตอนนี้มันล้นมือ
เออ
กว่าไล่ก่อนนะพี่กุ้งว่าโอ้ ควานกิติมศักดิ์ <laughs> จะมารับ
เอาสอง
โอ้ดมยาดมสองอันเลยวะ <laughs> เฮ้ยแค่ธันวาได้นี่
อืม
ว่าจะให้เอาบุญเย็นเนี่ยบอก
อืม เออปู่บอกว่าทำไมไม่เอาบุญเย็นเลยไปแห่งานได้
เชียร์บุญเย็นไม่เชียร์ มีเชียร์บุญเย็นด้วย
ไม่แหงานด้วยได้ด้วยอะไรด้วยอะไรด้วย
อืม อืม
ขี่ด้วยได้แหงานด้วย
ลุงแบบว่าคิดหนักเลยบอกว่าให้เอาบุญเย็นไป
โอ้มันดูนี่มันดูท้องมันนะ
นะ
ปิ้งลิ่งกันเนาะ
ลูกยังใส่เงินอยู่
พี่จ่าพี่จัดเยอะเนาะ เออเนี่ยนะ
นะ
ก็ปัญจาอ่อนเนาะมันยิ
ยังหาเงินส่งลูกอยู่เอาบุญเย็นไปยังไม่ได้
นี่ค่ะ
แต่เชียงเรียกไงมักกะแดมักกะลู
นี่จะ แมน
ระวังถ้า
กลัวตายมาก
ไม่ ระวังถ้าบะจีแต่ที่เจียงกันเลยก็ได้จะพูดไอ้นังมักเทียงไปเจียงกันเลย เอ ถ่ายมักกล้วยจะไม่นังเกียบองอะไรนะ
เกอะไรเด้อ นี่วันนี้เดี๋ยวลุงจะมา รับลูกชายหลานนะคะ ชายเขียด
วันนี้จะเปลี่ยนผู้ดูแล
ชายเขียดน้อยชายเขียดน้อยจะได้ไปเดินแถว
นะครับ ต่อไป
อ่าบ้านพี่
งานนี้
ก็
มานพลเงิน
งานนี้สมหวังหรือการจนาจะได้เกี่ยว
ใช่ไหม <laughs> โอ้แต่ว่ามันไม่กินเลือกเด้อว่า
สงสัย ฮะ สงสัยจะเป็นการจนาอะไรเยอะ
เออ
ไม่มากินไปเลือกเอา
เอาว่ามันกินโอ้โห
ยาใส่
กินดีกว่ายาย
มันกินเท่า
กินกุ้ง
อีก
เจียงมันกินเท่าช้างเชือกใหญ่ได้ว่ะนะไม่ใช่มันกินน้อยๆได้เนี่ย
กินเท่าช้างใหญ่เลย
มันกินดีกว่ายาย ยายนี่โกง
มันกินรุ่นนุ่นละรุ่นละขวัญรุ่นละ
ยังใหม่ๆก็เหมือนว่าแล้วมันก็ต้องไปปรับสภาพใหม่ๆก่อน
ใหม่ๆมันก็ต้องเปลี่ยนสถานที่เป็นธรรมดา
ก็ไปไปมามาครับ
เดี๋ยวจะได้ไปอยู่ใกล้ๆพี่ตูนะชายเขียดกับชายตู
ไปโน่นบ้าง ไปโน่นบ้าง
เดี๋ยวก็ไว้
อยู่ใกล้
นี่บ้าง
บ้านสวนบ้างเอาไปบ้านสวนบ้าง
กันเอาไปบ้านสวนบ้างมาบ้าน พี่มานบ้างมาบ้านตากลางบ้าง
เพราะว่าตรงตรงนั้น ตรงนั้นอยู่กึ่งกลาง
เอออยู่กึ่งกลาง
บ้านสวนกับ
เดินได้วะ
ใช่ เดินได้
เดินได้สบาย
รัดโคกไปเลย
ลัดทุ่งไปเลย
อืม เลาะน้ำมูลไปก็ยังได้เลย
ว่า ว่าจะเอารถมาวันนี้ก็ถอดสายออกหมดแล้วเลยไม่ได้เอา
มีรถประจำตำแหน่งอยู่
อืม
มา
ว่ามีรถประจำตำแหน่งอยู่
เออไปฝึกขึ้นรถ
ก็ถอด
รถตุ๊กๆนะ
ปูเลยรถตุ๊กตุ๊ก
ไม่ใช่ตุ๊กๆคันที่บ้านน่ะ
ไม่รถซิ่งเขาก็ได้ตัวรถซิ่งเขาก็ได้นะ
ไอ้ตุ๊กๆคันที่บ้านน่ะติ๊กติ๊กติ๊ก เทจริงรถตาติ๊ก
วิ่งออกอยู่บ่
ไม่มี
อ่ะ
แต่
ปัญหา
เดี๋ยวเราทำพิธีกันก่อนนะคะ
มันจะตายก่อนบ่ อีตุกตุกอยู่บ้านนั่น
ได้เวลานะคะได้เวลาเส้นบอกกล่าว
ทะเลาะเนี่ยก็ตายละบุญ
เจ๊กันเต้นน้อยตาลับบึนไปสมุนตา
อ่ะให้มันได้ให้แล้ว
อ่ะเออ
นี่นะ
สาธุเด้อไงแน่ไงว่าไงซ้ำเด้อไงแน่
เอ อ เดี๋ยวรับแอร์กอนโปรจะดูแล
เออ อ่ะ
อ่ะสาธุสาธุบทประกรรมตุกรรมมือเนมอเจียงกำลงเจียงในกุบนากระได้เน่นี่แต่เล็บเรา อ่า
ไอ้เจียกช่วยแม่ช่วย
แอร์
ช่วย
เสีย
เจียงช่วยแม่ช่วยดูแล
ดูแลช่วย
ที่ตน
ดู
ช่วยดูแล
ปกปักรักษาคุ้มครองนะ
ทำประกรรมก็ต้นเสีย
ปกปัก
เด้อ
ต้นแม่ต้นเราสม
รักษา
เออไอ้ไปเจริญรุ่งเรืองที่ทำในยาตักวันดีบอตะก็ได้
ซาดูแลคุ้มครองเด้อ อ่าอาเจียงลิงไงที่เปิดเดตต่อเต็งต่อมะ
อืม
ตลาดเจสมประกอบทุกสิ่งทุก
ต่อกวยต่อคนเด้
ตลอด
อย่างเด้อ
องานการกบหนักกับเสียก
ปลอดภัย
เอียกว่าโจเดอร์อะไรเป็นที่รักเนาะ
ว่าจูเด้อ อ่ะสาธุ
คุณนะคุณไหน
อ่ะเนาะ
ที่บรรณากรนาระบือลือซา
อืม
สาธุสาธุสาธุเด้อเนี่ยลูกเท่าไม่เท่าปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดลูกเท่าประกำทวดประกำก็ได้ทวดมาสุขทวดมามีมาปลามาแก้วมาหนุ่ยมามา มามาก มาเมามาเตามาเจียงกุบาเจียงกำลงเจียงมาสดำมาแสดงมามะมาจาทั้งประกำหลวงประกำโตประกำใจทั้งเจ้าที่เจ้าฐานทั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องของบึ้ง
เควติ โอเคป่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประนานาจักรบริเวณบันเนเด้อเนี่ยอัญเชิญจุเด้อเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลเออ
อันมาโอเคเลย
ตะเกียง
จูเป็นสักขีพยานเด้อเนี่ยก่อนเจ้านางแอเจียงจีดูแล ไอ้จิมเม่ช่วยควานเราก็ทุกอนุเทารับรู้รับทราบเด้อจุจ้าจังหวัดจังหวัดเจ้าอุดมสมพรจังหวัดเจ้าเด้อเออ
เนาะเบียไปก่อนเจ้าบันเต้ได้
นะช่วยเจ้ามาไหน
ก่อนเจ้าบันเต้เปิดกระรุนรัวเจิญ
ไปไปแค่แล้วนะ โดยตะเกียง
เออพี่ไปก่อนเจ้าว่าปืนกล่าวว่าปืนเตตั้งเกลียโอ้ยลูกทำกรรมตรวจกรรมก็ได้ไอ้จะควาชื่อชื่อช่วยเสียช่วยแม่
อืม
วัวเนี่ยอาเจียกันได้มาไอ้บี อืม ก็เลยนางเอที่ช่วยดูแลที่เสียที่แม่ช่วยก่อนช่วยเจ้าเด้ออุปถัมภ์คำชูก่อนเจ้าเด้อลูกเฒ่าโอ้ยเนี่ยสาธุเด้อเนี่ย เชิญเด้อจุงวนจังหวัดเจ้าสมสาก่อนเจ้าจอนเส้นนพรก่อนเจ้าเด้อเนี่ยเอเจียงจีต้นเสียต้นแม่ต้นอุปถัมภ์คำชูก่อนเจ้าเด้อ
เปิดท้ายดอกแล้ว
ปกปักรักษาคุ้มครองเด้อเนี่ยแกทันว่าจะดูแลจีแม่กลัวทุก
มาเปิดท้ายดอกละบอ
อ่ะจีมนาการะบายระบือจีมนาการะบือลือซาเด้อเนี่ยอ่ะ มักบลองมักบลองมักน้ำส้มน้ำหวานเชิญเด้อจุจ้าจงวัดเด้ออันจบอันใจอันเส้นอันพรก่อนเจ้าเด้ออุปถัมภ์คำชูก่อนเจ้าเด้อ
เออเอเปลี่ยนใจจ้า ย้อนดอกนั่งรถหนึ่งคน
ลูกเท้าตู้ แม่เท้าสาว ก่อนจุนก่อนมาตั้งเกลียวโอ้ยปนาปนายเออที่ก่อนเจ้าบุญกล่าวบุญกิยากะเชิญจุเด้อจุจ้าจงวัดจังหวัดเจ้าจูอุปถัมภ์คำชูก่อนเจ้า ปกปักรักษาคุ้มครองกันเจ้าในนังแง่จริงช่วยเสียช่วยแม่ไอ้ดอลข้างวัวแน่ จะได้ไกล นาป้าเนาะอาเจียงดอลกลองไอ้กระดอลละในก่อนเจ้าก็ต้องไอ้เสียจีแม่จะดูแลตัวตู้แม่สมหวัง
มาเด้อ หัวหวาหัวหวา นี่ไปอยู่บ้านพี่มานพลเงินเด้อว่าเอ้ย
อืม เดี๋ยวง่ายๆตัวไวๆ
โตไวๆเลี้ยงง่ายๆอย่าดื้อ
ตามคูณคูณเด้อลูกเด้อ
โอ้เป็นเบาแล้วตัวนี้
เดือนหนึ่งวันศุกร์
อ่าสูงก็พูดเลย
เออเพราะว่าโฟดสูงแล้วว่าสูงกว่าอีก
ปนากาวันศุกร์สนุกสนานนะเบิกบานสำราญใจเนาะ
อืม วันนี้เรื่องงามยามดีนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปแล้วเนี่ยก็ต้อง แวะเวียนกลับมาอยู่ซุ้มเหมือนเดิมค่ะเพราะว่า
ไปมามาไปไปมามา
เราเป็นเด็กในสังกัดนะคะเด็กในสังกัดก็จะไปไปมามาไม่ใช่ว่าจะไป อยู่นู่นตลอดไม่ได้ค่ะ เป็นเด็กในสังกัด
ไปเอาไปไปเข้าไอ้ตำราหลวงก่อน
โครงการ ไปเข้าตำราหลวงก่อนวันนี้เรื่องงามยามดี อืม
อ๋อบอกตริง
มันมันสมทีดังจีเวียนที่ฮะ
ฮะ
เราคือ
ก็ได้
โอ้
โอ้ควานใหญ่ฮะจะไปฝึกมา ไม่ใช่จะได้เคลียร์ว่าไปโรงเรียนทุกวันได้ทีนี้
ควานยายไปขอทีทุกวัน
<laughs> ลงกับป้าก็จะได้คลิปคอนเทนต์ นักเรียนหมู
อะไรนะ
ขี่ช้างไปโรงเรียน
ประหยัดน้ำมันบอก
อืม
ยุคยุคประหยัดน้ำมัน
ดูเขาได้จักรยานเขา
อืม เอจิโยนดอกปังรถนึกปะ
ขี่นักเรียนเอาขี่ช้างไปโรงเรียนเนาะ
ไหน อืมขี่ช้างไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามารุ้น มาวาขึ้นรถกัน
ไปตัดหญ้าทำไมไม่ทราบ
ท่าน นานๆนานๆ ได้ขึ้นรถในใส่คุนี่ไปก็ได้ป้านี่ ในคลุในใส่คุในจริงนะไอเจนเจน
เพื่อให้จะเอาเพื่อให้
<laughs> ถอด ถอดแต่ปอกขา
ตัวนั้นสิเด็ด
ไอ้กี่ดอกย่อนนไอ้จ่าปอกรถขึ้นมา
เรียนโต
ตัวนั้นสิ
เรียนโตนะ
ฮะ อ้าว เปลี่ยนตัวให้ลุงโสวบ่ ผมสิดูแลว่าเองเนาะ เราต้องเอาบุญส่งมาไว้กับน้ำอ้อยด้วยค่ะทุกท่าน เพราะว่าอย่างนั้นน้ำอ้อยนี้ไม่ได้เลยถ้าน้องออกจากหลักนี้น้ำอ้อยเนี่ย ไอ้กี่ดอกปองรถดอยจาม ซอดอกกระนงกระนงเลยดอกนยอน
ลาลาเราก็บึ้งแต่ไงกินเลยจ้ากินตรงสตนาอยู่อันตอน
อืม ไอ้ซอดอกดอกเลย
อ่าบุญทรงนี่
บุญส่งจะมาส่งน้องบ่บุญส่ง
เนาะ
ส่ง
เอาง่ายๆขึ้นเลยนี่มันง่ายลงเลยนี่
ไงล่ะ บุญส่งมาบอกน้อง
เอ้ยเนาะแปลกเนาะ
นะเป็นเด็กดีนะส่งนะโอ้เนาะบวานะ
ธรรมดามันมีต่างง่ายขึ้นง่ายขึ้นเนาะ แต่ว่าบุญทรงง่ายลงว่ะแปลกว่ะ
ดูดูเอาวาไปบอกพี่ <laughs> โอ้โอ้ <laughs>
ลงลงที่บ้านเลย
นอนนอน เอาวาจะเป็นบ่าวแล้วครับ
เดี๋ยวกลับมาอีกทีโตแล้วเป็นหนุ่มแล้ว
อืม ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นวาวาขึ้นรถกันนะคะทุกท่าน ดูอาการดูอาการน้ำอ้อยก่อน อาบน้ำให้มัน <laughs> นนนตรงหน้าบ้านมีก๊อกน้ำอยู่ลุงหนุ่มจะฉีดหน้าบ้าน
อาบน้ำให้น้อง
พี่อ้อยเริ่มแล้วเริ่มเดินแล้วพี่อ้อยนะคะดูอาการพี่อ้อย ดู ถ้าถ้าไม่มีบุญส่งมาอยู่ใกล้นี่น้ำอ้อยนี่แสดงอาการแล้วนั่นนี่ อืม ถ้าน้ำอ้อยร้องแม่เขาก็จะร้องเหมือนกันนนนน ดูแม่นะคะ ไอ้จีเตินว่าจีเติน เนาะเบิ่งมันเถอะตัวการนะคะนี่น้ำอ้อยนี่ตัวก่อเรื่องเลยนี่ ตัวเปิดตัวเปิด ถ้าบุญส่งไม่มาอยู่ใกล้เนี่ยเขาเอาละได้นี่ เดี๋ยวเราไปดู ธันวากันต่อนะคะ เอากล้วยไปให้กินบนรถ
ก็ตายมาตัวเลย โอเค
เออไหม
นี่เขาไปกินข้าวไหมตัวเรา
ไปชิดด้านเนื้อไปเฉาะ
ตื้อมันเจ็บไง ตัวเราอยาก เนาะ
เออเอาหญ้ามา เตรียมหญ้า เตรียมกล้วย โยนไปข้างใน
มาที่จุลงยาว
ฮะ
ที่จุลงก็จะยาวไป
ว่าดูเนาะขยะ
ตายแล้ว
น้องลองคอยจะโยนโยนขึ้นข้างบนไว้เลย เออ ลุ้นนะคะมาว่าอาบน้ำก่อนนะคะ อาบน้ำให้สดชื่นก่อนลูก
พาไปเล่นน้ำมูลกลับมา พาวาไปเล่นน้ำมูล
อืม
ตามที่อยู่เพื่อเพื่อเมียเพื่อเพื่อไง
ไปลุกขึ้นรถ เออทำเถาเออสมสารเด้อ ไข่มุกไม่ต้องไปตามไข่มุก
แต่มันยึดด้วยโดดิ
โอ้อะไร
เลย
<laughs> รีบขึ้นรถเนาะ ฮะขึ้นรถลูก
ไหน อันไหนที่เจอจะบอก
อย่าเตือนอย่าเตือนหน่อยไอ้บัตตันดิ่งกันเนี่ย
เรียบร้อยว่าที่ เลย
เอ็งขึ้นอะไรอย่างนั้น
ถอยหลังขึ้นมาวะ
เอาไหมเอาไหมตั้งลำไหม
แอปเลียดมาแกเปลียดจะรอไอ้ตัดนะ
เอากล้วยลงมาหน่อยโฟด
เออ
เอาไปกินสด
ช่วยรอรอให้มัน
ได้ที่ทะลุไปละเอง
เออ
เออพามันไปเทียลูกปะ ขึ้น
ไปไปไปขึ้นเร็ว
ไปเข้ารถเข้ารถเร็ว
ขึ้นลูกขึ้น
ไปลูกไปไปไป
ขึ้นรถขึ้นรถเร็ว
ไอเบนมารถเอง
พามาเที่ยวพามาเที่ยว
เออ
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 เออเออ เออ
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 ครั้งครั้งแรกกับการขึ้นรถแบบบันไดเนาะก็จะไม่ชินหน่อยนะคะ <laughs> ไม่โต๊ะก็ไม่เคย
ขึ้นแต่โต๊ะ บอก
ไอ้ไม่เคยฝึก
ไอ้บอก
อืม เคยขึ้นแต่โน่นเนินแต่ก่อนน่ะ
โอ้ อะไร
เอาโซ่ นี่ผูกกันตัวนี้
ตอนนี้ช่วยสัตว์โจนอกนอกลอยเยอะ
เอาลงนี่นี่ผูกนี่นะ
ก็จะตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยนะแม่แม่ทุกท่านทุกคน
วางเลยนะนี่กระโปรงวางตรงเลยนะ กระโปรงวางเลยนะ โอ้ลงมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยว อี พี นี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคน